โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยครับ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยตรงไทยแลนด์ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น เออไม่ใช่สิ วันนี้ผมจะเล่น Dead Rails ครับ ซึ่ง ไอวันเนี้ยไม่มีอะไรมากหรอกผมจะมาเล่นเป็น High Roller เป็นอาชีพลูกรักผมเลยนะ เออ คือแบบว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่ามึงเอาของที่อะไรก็ตามเนี่ยไปขาย มึงจะได้เงินเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าครับ ไปไปเล่นกันเลย เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่ว่าข้อเสียไอ้นี่คือฟ้าผ่าโดนง่ายมากครับ ผมขอเลือกเป็นโหมด normal อะแล้วกันเนาะ เออ เพราะว่าผมก็แบบเล่นไม่ค่อยจะเซียนสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ map เนี่ย เออไม่เซียนไม่เซียนไม่เซียนเลยสี่ win นี่ไม่เซียน กลับมาละกลับมาละเอาล่ะก็ไอเกมเนี่ยเริ่มมามันจะให้เราอะไปซื้อฐานเว้ยเอ้ยเออ ให้ไปซื้อฐานนั่นแหละ โดยเอาทองตรงเนี้ยไปซื้อ ปิ้งเนี่ยมันจะเป็นนี้ได้50บาท ซึ่งปกติคนอื่นจะเก็บได้50บาทเนาะแต่ผมได้75บาท 1.5 เท่าเนี่ยแหละของดี ซึ่งแบบว่าผมซื้อฐานได้มากขึ้นกว่าเดิมอะนะ <laughs> มาไม่ถือฐานไม่ได้ อ่ะ เนี่ย แล้วก็ระบบซื้อของเกมนี่แบบไอ้เชี่ยคุ้นๆเออไม่ต้องไปสนใจ map นั้นครับ map นั้นมันตายแล้ว อ่ะ เราก็โยนถ่านเข้านี้ อ่ะ แล้วก็ซื้อปิ้งกดที่นี้ อ่ะ ซึ่งไอกระเป๋าเนี่ย เราสามารถเก็บได้10ช่อง ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ผมขออนุญาตซื้อถ่านอีกอันนึงแล้วกัน เพราะว่าเกมนี้ครับ เราต้องใช้ถ่านน่ะจะจำเป็นมาก เออเหลือเงิน15ครับ ผมแนะนำอย่าซื้อไอของกระโปกดากหมา ผมว่าไปซื้อยาตุนเอาไว้ลูกรักกูเลยนะ ก่อนอัปเดต werewolf อะอัปเดตนี่ ก่อนอัปเดตเนี้ยอัปเดตก่อนหน้านั้นอะเออก่อนกูได้แวมไพร์นี่แบบโอ้โหอาชีพลูกรักครับไอ้เหี้ยไปที่ไหนคนก็ต้องการโอ้ยลืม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 ไม่ได้ใส่ถ่านอันเนี้ยปึ๊บนี่พอมีเชื้อเพลิงแล้วมันก็จะไปให้อย่างนี้เลยนะเออส่วนไอ้กระดาษเอามาบังหรือว่าไงดีเอาผมว่าผมเอาไปเผาแม่งให้หมดเลยดีกว่าคลิปนี้เราเป็น guideline ให้แก่ผู้เล่นใหม่นิดนึงเนาะ ตุ๊ด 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 ซึ่งเกมนี้น่าจะอยู่กับช่องผมไปอีกยาวนาน บ้านนี้ครับ เราแวะได้ สมมุติ แต่ถ้าเป็นบ้านเหลืองนี้เป็นร้านปืน แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นไอ้พวกซอมบี้แบบพวกพิเศษอะครับ พวกหุ้มเกราะ <laughs> พวกหุ้มเกราะ พวกติดระเบิดน่ะ กูไม่ค่อยเห็น อ่ะ เกมเนี้ย ซอมบี้มันก็จะกระโปกกระโปก ว้าย เนี่ย เปี้ยง เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ย กูตาย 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 เอ้ย เหี้ยส้นตีน ปึ๊บ รอบนี้ผมไม่ไกด์ไลน์ละ ผมเล่นยาวเลย เออ ค้อนกับขวานเวอร์ชั่นเก่ายังมีอ่ะ เออ นั่นแหละ ผมเล่นตั้งแต่ตอนที่ค้อนกับขวานเวอร์ชันเก่ามันยังไม่ถูกเอาออกอะนะ ตอนนั้นโคตรคิดถึงเลย <laughs> แม่งแบบยังจำได้อยู่เลย ค้อนขึ้นสนิมแบบตอนนั้นผมยังอวยอยู่เลยนะว่าแบบโคตรแรงโคตรอันตราย หมาตัวเดียวมึงขึ้นเพลง วัดซ่าน ร้านนี้เหมือนจะเป็นร้านขายของชำครับ มั้ง อ่ะ เนี่ย พวกซอมบี้นะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนึงก็เกมนี้เอาซอมบี้ไปให้หมาแดกได้นะครับ หมาก็จะเชื่องทันที มีสายล่อฟ้า สายล่อฟ้าจำเป็นอยู่ ศพซอมบี้นี่ก็แบบว่า ไปให้หมา เอาไปให้หมาครับ หมามันมีกี่ตัว ตัวเดียวเหรอ อ๋อ รุ่นพี่มันโดนชนมาละ อ่ะ เอาไป เนี่ยนะครับ หมาผมแนะนำเก็บไว้ในกระเป๋าครับ อย่า ฮะ แล้วก็เก็บรุ่นพี่มันไว้ อ่ะ เนี่ย หมา เก็บไว้ในกระเป๋า แต่ส่วนใหญ่ครับ <laughs> ผมจะไปปล่อย ผมปล่อยมันตาย ผมปล่อยมัน <laughs> ส่วนใหญ่ผมปล่อยมันตายแล้วครับ ไม่ต้องไปสนมันละ เดี๋ยวมันก็ตายไปเอง เนี่ย <laughs> ทำไมเกมมันแบบ ทำไมต้องกดแดนค้างอ่ะ อ่ะ ผมเอาหมาติดไว้ตรงนี้กัน ทักทายเรา เดี๋ยวสักพักมันก็หายไปเองครับ โอ้ ซอมบี้ ปุ๊บ เอ้ย ทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ มาล่อ ล่อ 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 เราล่อมันมา อ่ะ ตรงเนี้ย คือแบบจุด safe zone โคตรดี ยกเว้นแต่ว่ามันจะต่อหัวกันนะ เจาะ ตาย ตาย ตายกันหมด ตายหมด โอ๊ย เกมนี้ โอ้ย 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 เนี่ย ซอมบี้สองประเภทมันก็มีไอ้พวกที่แม่งวิ่งไวๆ น่ะ โคตรเกลียด พวกวิ่งไวๆ มาครับ เรา <laughs> ฮิวตัวเองก่อน ปะ ไรเฟิลนะ ไรเฟิลยิงหัวไม่ตาย ไอ้ลูกซองอะ ถ้าคุณยิงหมาสามนัดจอด อุ้ย แตก นี่เราได้นี่มาละ 4112 อย่า อย่า อย่าทำอย่างนี้ อ้า